ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความรักความเมตตาความกรุณา มายังท่านขณะนี้มีดังนี้ จงจับมือเราไว้ และวางใจในเราเถิด ตราบใด ที่เจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ทุกสิ่งก็จะเป็นไปได้ด้วยดีในที่สุด เจ้าจะไม่มีวันสะดุด หรือล้มลง หากเจ้าเดินในทางแห่งความสว่างด้วยกันกับเรา ลูกเอ๋ย เราได้สร้างให้เจ้ามีความสุขเหนือความสุขอื่นใด เมื่อเจ้าเข้ามาหาเรา มีเพียงเราเท่านั้น ที่จะสามารถเติมเต็มจิตใจของเจ้าในส่วนที่ลึกที่สุดได้ ลูกเอ๋ย ความกังวล ความกระสับกระส่าย และความกลัว จะมลายหายไป ภายใต้ความสว่างของเรา แต่เมื่อใด ที่เจ้า หันไปจาก ทางของเรา และหันไปจากเรา เจ้าก็ เริ่มอ่อนแอ และถูกความมืดโจมตีได้ง่าย อย่าแปลกใจ เมื่อเจ้าพบว่า เจ้าสามารถทำบาปได้อย่างง่ายดายเพียงใด เมื่อเจ้าลืมที่จะจับมือของเรา สำหรับ โลกแล้วนั้น การพึ่งพา ในสิ่งใดก็ตาม คือเครื่องหมาย ของการไม่เป็นผู้ใหญ่ แต่ในอาณาจักรของเรา การพึ่งพาในเรา คือสิ่งที่บ่งบอกถึงการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ชัดเจนที่สุด ขอพระผู้เป็นเจ้า เสริมเติมพลังให้ท่านสามารถยึดพระหัตถ์ของพระเจ้า และเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณ อย่างแท้จริง ด้วยการเดินทางและจับมือของพระผู้เป็นเจ้า อาเมน